ขอบคุณครับท่านประธานคณะอนุกรรมาธิการทั้งสามท่านนะครับที่ได้กรุณาสรุป ผลงานของแต่ละคณะอนุกรรมาธิการทีนี้ใน งานผลงานที่ผ่านมาเป็นช่วงแรกของคณะกรรมาธิการของเรานะครับคือตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายน หกเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับซึ่งเราก็พยายามทำให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของเรานะครับแต่งานของเรายังไม่หยุดนะครับเราจะต้องติดตามสิ่งที่เราได้ ศึกษาสิ่งที่เราได้ พูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่อง call center ซึ่งก็ยังเป็นปัญหาที่มีผลกระทบต่อประชาชนอย่างมากในขณะนี้นะครับถึงแม้ว่า จะได้มีการปราบไปเยอะแล้วนะครับและรัฐบาลก็พยายามออกกฎหมายออกมาตรการหลายๆอย่างนะครับซึ่งก็ ลดลดความรุนแรงไปได้เยอะนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาใหม่ๆนะครับอย่างที่ทุกท่านก็คงทราบเมื่อวันศุกร์เราเกิดแผ่นดินไหวนะครับมีปัญหาในเรื่องการเตือนประชาชนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย เราก็จะเชิญทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็น กระทรวง ดี อี เอส นะครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และก็กสทช.มาให้ข้อมูลนะครับว่า ทำไม การเตือนในอุบัติภัยภัยธรรมชาติเนี้ยถึง ล่าช้า นะครับไม่ทันการนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการประมูลคลื่นความถี่ นะครับซึ่งทางกสทช.เนี่ยจะนำคลื่นความถี่ออกมาให้ผู้ประกอบการได้ประมูลจำนวนมากมูลค่าหลายหมื่นล้านนะครับซึ่งเราก็ได้พยายามที่จะ ดูแล้วก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลว่า เราจะทำยังไงให้เกิดความเป็นธรรมกับประชาชนเพราะตอนนี้เนี่ยเหลือผู้ประกอบการแค่สองรายนะครับซึ่งทำให้เกิดการแข่งขันลดน้อยลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามและก็จะ เชิญหน่วยงานมาให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ทางคณะกรรมาธิการก็ยัง ได้ทำพยายามทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับ ศึกษากฎหมาย แนวนโยบายต่างประเทศที่ น่าจะเป็นประโยชน์และนำมาใช้กับประเทศเราได้ในเรื่อง การส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับรวมถึง การ ผลิตหรือปล่อยดาวเทียมซึ่งประเทศไทยเรายังไม่มี ของเราเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เราก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาชี้แจงแล้วเราศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องรายงาน ที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับมีอยู่สี่เรื่องนะครับ ได้แก่เรื่องที่หนึ่งการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดียและบริการโทรคมนาคม สอง แนวทางการแก้ไขปัญหาการหลอกลวงผ่านระบบโทรศัพท์และสังคมออนไลน์ในยุคใหม่นะครับ รายงานที่สามคือกฎหมายเกี่ยวกับการจัดระเบียบสายสื่อสารการนำสายสื่อสารลงใต้ดินนะครับ เรื่องที่สี่แนวทางการใช้ประโยชน์จาก Data Center นะครับและปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นรายงานสี่ฉบับที่กำลัง ทำเกือบจะเสร็จนะครับซึ่งถ้าเสร็จเมื่อไหร่ก็จะมาเรียนให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทราบต่อไปนะครับส่วนที่สามก็คือ ทางกรรมาธิการเองเนี่ย จะมี มีหน้าที่ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ คณะกรรมาธิการให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้อย่างยิ่งนะครับเราได้มีการจัดการสัมมนาการประชุมรับฟังความคิดเห็นในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับกฎหมายของหน่วยงานต่างๆซึ่งตอนนี้เท่าที่ทราบ มีกฎหมายเกี่ยวกับ ไอ ที ดิจิทัลอยู่ในขั้นตอนของกฤษฎีกา อยู่หลายฉบับนะครับซึ่งเมื่อเข้าสภาผู้แทนผ่านสภาผู้แทนมาแล้วนะครับพวกเราก็จะได้ช่วยกันดูนะครับอย่างไรก็ตามทางคณะกรรมาธิการก็จะติดตามแล้วก็ศึกษาล่วงหน้าไปก่อนนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและการโทรคมนาคมของวุฒิสภานะครับ ซึ่งถ้าหากท่านสมาชิกมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมนะครับทางคณะกรรมาธิการของเราก็ยินดีที่จะรับไว้เพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปครับขอบพระคุณมากครับท่าน